สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางน้องพลูหัวใจแนบนะคะ Scindapsus Pictus Exotica ตัวนี้นะคะ นี่น้องเขาเริ่มเลื้อยยาวแล้วว่าทุกคน เห็นไหมคะ ใบใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าหน้าอีกอะใบอะวันนี้เราก็จะมาทำเสาให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่ากระถางเขาเริ่มเล็กแล้ว แล้วก็เริ่มใหญ่ล้นแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็ทำเสาให้เขานะคะ คือที่นี่นะคะเราอยู่ตะวันออกกลางใช่ไหม จะไม่ค่อยมีร้านที่ขายแบบอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำสวน การทำต้นไม้สักเท่าไหร่อะทุกคน ซึ่งถ้ามีนะก็คือราคาโหดมาก อย่างที่เคยบอกไปที่เคยเล่าไปว่ากาบมะพร้าวที่นี่ก็ยังไม่มีขายนะคะเราก็จะต้องทำเองทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเสากัน ซึ่งเสากาบมะพร้าวก็คือแพงมากนะคะ เสาหนึ่งอ่ะเคยเห็นแบบขายอยู่แบบห้าถึงหกร้อยบาท เราก็แบบไม่ไหวเปล่า ถ้าห้าหกร้อยก็คือบไดกะว่าวันนี้นะคะจะมาทำเองกันทุกคน มา แล้วตัวเสาเนี่ยก็ไม่มีด้วย แต่ว่าวันนี้เราไปเดินแบบไดโซะนะคะ แล้วมันมีแบบแบบนี้ทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มันเขียนว่า protect your garden from the stray cat ก็เหมือนกับป้องกันสวนของคุณจากแมวจรจัด คือมันมันแบบเอาไว้ป้องกันแมวหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่เราลองแบบอาจจินตนาการแล้วว่าน่าจะเอามา adapt ได้ที่แบบว่าม้วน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 อย่างงี้เป็นเสาแบบเนี้ย เออมันก็น่าจะได้อยู่ป่ะ ทุกคนถ้าใครที่แบบอยู่เมืองไทยนะคะ ก็คือลองทำตามกันได้เลยนะคะ คงแบบหาซื้อเสากาบมะพร้าวได้ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเราเชื่อว่าตามร้านขายต้นไม้มีเยอะแน่นอนนะคะวันนี้กาบมะพร้าวก็มีเหลืออยู่แค่เนี้ย มันจะพอหรือเปล่าอ่ะ ก็มีมอสด้วยหนึ่งถุง มาทำกันเลยดีกว่า คุณน้องลงไปก่อน นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราม้วนม้วนม้วนเนี่ย ลองแบบคิดตาม ม้วนม้วนแล้วก็ อ่ะทำเป็นแท่งๆแล้วก็แบบนี้ แล้วก็ให้น้องเขาต่อยเออ น่าจะดีกว่านะคะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าต้นไม้พวกตระกูลไม้เลื้อยเนี่ย คือถ้าเราปล่อยให้เขาเลื้อยลงอะทุกคน เขาจะ เขาจะโตช้านะคะ แล้วก็ขนาดใบเขาเนี่ยจะเล็กลงมากๆนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะให้เขาเอ่อเลื้อยขึ้นใบใหญ่ขึ้นเนี่ย เราจะต้องทำเสาให้เขาอะให้เขาปีนให้เขาป่ายนะคะ ให้รากเขาเนี่ยได้ดูดซึมความชื้นจากพวกกาบมะพร้าวหรือไม่ก็มอสนะคะทุกคน เนี่ยอะลองลองดูไม่รู้ว่าจะออกมาประสบผลสำเร็จหรือเปล่า <laughs> ชีวิตมัน ยากอะทุกคนพอมาอยู่ที่ตะวันออกกลางนะคะ เพราะว่าการทำต้นไม้เนี่ยคือเขาไม่ค่อยฮิตกัน เพราะว่าปลูกต้นไม้ที่นี่ก็ตายเกลี้ยงนะคะ ไม่ค่อยเหลือหรอกค่ะทุกคน เพราะสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศเขามันไม่เหมาะกับการแบบปลูกต้นไม้สักเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะ โรยๆไปอย่างนี้นะคะ โรยไปตรงกลางแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอามาม้วน ถ้าใครที่อยู่ไทยนี่ก็คือแฮปปี้เลยซื้อที่ไหนก็ได้ ใช่ไหม แต่ว่าที่นี่คือแพงจริง แพงจริงทุกคน เคยเห็นราคาแบบ เสากาบมะพร้าวนะคะ ห้าร้อยกว่าบาท อันเล็กๆ แล้วคือเป็นกาบมะพร้าวแบบปลอมๆด้วยนะ ไม่ใช่กาบมะพร้าวของจริง แล้วก็มีแบบพวก กระถางอย่างเงี้ย กระถางก็แพง กระถางที่เป็นแบบกระถางสวยๆนะ แพงแบบฝันไปเลย แพงแบบไม่มีปัญญาซื้ออะ นี่ ได้ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคไหม เนี่ย อ่ะ วางเป็นแบบซูชิ แล้ว แล้วเราก็ม้วนเหรอ ม้วนใช่ไหม นี่ ถ้าม้วนแบบนี้ได้ไหม เฮ้ย ก็พอได้อยู่แม่ เดี๋ยวเราจะเอาแบบเชือกป่านนี่นะคะ พันเลย เฮ้ย อย่า อย่าล่วง อย่าล่วง ทุกคน กดเก้าเก้าสาธุมาภาวนาช่วยกันภาวนาด้วยนะคะ ขอให้มันประสบความสำเร็จ เก้าเก้าสาธุมาเลยจ้ะ เนี่ย จริงๆมัน <laughs> น่าสงสารเนาะ จริงๆมันเอาไว้ใช้แบบ สำหรับแมวจรจัด ได้เปล่าเนี่ย มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะลองดูสิ อิจฉาเนาะ คนที่ไทยคือแบบว่า จะซื้ออุปกรณ์ต้นไม้อย่างเงี้ย ก็ราคาถูกๆเลย นะคะ ราคาไม่แพง หาซื้อที่ไหนก็ได้ตามมีแบบขายตามทุก ซอกทุกหลืบของบ้านเมืองนะคะ แต่ที่เนี่ย คือมันหาซื้อยากนะคะ เฮ้ย ก็พอได้อยู่นะทุกคน ก็ไม่แย่นะ ดูสิ ดูทรงสิ เออ นี่ทำเสา ลำบากชีวิตนะคะ การจะเป็นเกษตรกร <laughs> ที่อยู่ในเมืองแขก จริงๆเราอยู่ประเทศนี้มาแบบเจ็ดปีแล้วค่ะ ด้วยความร้อนนะ แล้วยิ่ง และยิ่งช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนของที่นี่นะ โอ้ พูดเลยว่าเจ็บปวด ใครที่บ่นว่าประเทศไทยร้อนเนี่ย หลบไปเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ช่วงหน้าร้อนอะ สี่สิบห้า องศานี่ธรรมดามาก คือปกติทุกวันก็จะ สี่สิบ องศา สี่สิบห้า องศานะคะ บางเดือนขึ้นไปถึง ห้าสิบสอง องศาค่ะทุกคน ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ภายนอกได้เลย นี่เขาก็เลยต้องมีการแบบออกกฎนะคะ ไม่ให้คนเนี่ย คนที่ทำงานแบบ คนที่ทำงานใช้แรงงานข้างนอกนะคะ outdoor เนี่ย เขาจะไม่ทำงานช่วงแบบเวลากลางวันนะคะ จะเปลี่ยนไปแบบเป็นชิปกลางคืนแทนอะไรอย่างนี้
นะเฮ้ยก็พอได้อยู่นะเนี่ย พันพันอ่ะให้มันเป็นแบบพอเป็นทรงกลม ได้หรือเปล่าวะ เอาเหอะตามเอาตามแบบตามยถากรรมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพัน เออมันก็พอได้นะเนี่ยไม่แย่ไม่แย่นะคะ แล้วก็อ่ะผูกผูกซะหน่อย ให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ
การที่ต้นไม้เนี่ยเขาได้มีที่ไต่เนี่ยดีมากๆเลยจะทำให้เขาเจริญเติบโตขึ้นเยอะแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วใบก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าสมมติว่าทุกคนปลูกให้เขาห้อยลงเนี่ย คือเขาจะมีใบที่มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเฮ้ยพอได้อยู่นะ ได้หรือเปล่า ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ แล้วแต่ใครจะคิด อ่ะ นี่ เราว่าเราพอโอเคแหละ เนี่ย ได้ไหมคะ อ่ะ ถ้าทุกคนได้แท่งแบบนี้มาแล้วนะคะ เฮ้ย ชีวิต เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นกระถางแบบกระถางอันใหม่นะคะ เพราะว่าดู ดูรากเขาแล้วค่ะ รู้สึกว่ารากเขาเนี่ย มันเต็มกระถางแหละ การที่เราจะเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนี่ย ควรที่จะเปลี่ยนให้ไซส์ใหญ่กว่าเดิม สักนิดเดียวก็พอนะคะ สักหนึ่ง หนึ่งไซส์หรือสองไซส์ก็พอ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขาแบบใหญ่จนเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ จากอาการแบบรดน้ำมากเกินไป นี่เราว่าเอาอันนี้ไว้ข้างบนอย่างนี้ ดีไหมคะ แล้วก็ใส่ดินเนาะ เราจะมารื้อรากของน้องคนนี้กันก่อน งามมาก เดี๋ยวจะมาทำรีวิวต้นนี้นะคะ จริงๆต้นนี้ปลูกมาปีกว่าแล้ว ค่อนข้างปลูกง่ายเลยนะคะ ตามพืชแบบตระกูลพลูทั่วไปเนี่ย เขาเริ่มแบบโตมา โอ้โห ราก บอกแล้วทุกคนว่าถึงเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วจริงๆ ดูรากเขาสิ เนี่ยน้องเขาแฮปปี้แล้วตอนเนี้ย ถ้าจะได้เปลี่ยนกระถางก็คือแบบ เออ จะได้หายใจออกนิดนึงนะคะ
ใส่ดินลงไปก่อน นิดหน่อย
ส่วนเรื่องดินนะคะ ขอให้ดินโปร่งๆไว้ก่อน แต่ว่าดูจากรากแล้วเนี่ย เห็นไหมคะว่ารากเขาไม่ได้ไม่ได้เล็กนะคะ ก็คือรากค่อนข้างใหญ่แหละ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เอ่อ เรื่องแบบรากเน่าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารากเขาใหญ่อยู่ ทุกคนไม่ต้องกลัว ใส่ลงไปเลย ก็ใครที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็เบามือสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รากเขาเนี่ยช้ำ ฟกช้ำดำเขียวได้
นี่ประมาณนี้ได้อยู่นะ แล้วก็ใส่ดินลงไปมองเห็นไหมคะ ใส่ดินลงไปเลยแม่ เออ ก็ไม่แย่นะ ถ้าทุกคนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้าเรารู้ก็จะมาตอบ แต่ถ้าไม่รู้ก็จะทำเนียนๆแล้วก็หายไปเลยไม่ตอบ นี่นะคะ
การปลูกพืชนะคะ ก็ควรที่จะเน้นให้ดินโปร่งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่ดินโปร่งเนี่ยจะทำให้เขาแบบมีอากาศหายใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่งั้นมันจะแน่นเกินไป มันจะเกิดอาการที่รากเน่าได้ง่ายมากๆ การที่ทำให้ดินโปร่งเนี่ยก็ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยหายใจได้คล่องขึ้น นั่นเอง
นี่นะคะ ประมาณนี้ก็พอได้อยู่ มันจะล้มหรือเปล่าก่อน ไม่ล้มหรอกเนาะ นี่ เราได้มาแล้ว <coughs> ดินเข้าคอ อืม <coughs> อุ้ย ใส่หน้ากากยัง ใส่หน้ากากด้วยนี่จามอยู่ ไปเอาหน้ากากมาใส่เร็ว
นี่นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ที่เหลือที่มันแบบย้อยๆอยู่แบบเนี้ย ทุกคนก็ตวัดขึ้นมาเลยค่ะ ตวัดให้นางแบบว่าไต่ ไต่ขึ้นเสามาแบบนี้ โย นี่สวยกรุบกริบนะคะ จริงๆนางมีหลายสายอยู่นะ ก็เอาสายเนี่ยพันไปพันมาพันนู่นพันนี่ให้มันดูแบบ ให้มันดูงงๆนะคะ เดี๋ยวมันจะสวยเอง นี่ ได้แล้วทุกคนสำเร็จ เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าสมมติว่าใครมีแบบเสาหลักเสากาบมะพร้าวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้น้องเขาไต่เนี่ย ทุกคนลองสังเกตว่า เอ่อตามข้อของใบนะคะ เขาจะมีแบบตุ่มรากอากาศนะคะ เขาก็จะสามารถเกาะไปตามแบบเสาที่เป็นกาบมะพร้าวของเราได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยรากเขาเนี่ยจะสามารถดูดซึมความชื้นจากเจ้าตัวกาบมะพร้าวแล้วก็มอสได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่ปลูกต้นไม้แบบมีเสาหลักแบบนี้นะคะ ก็พยายามแบบ รดน้ำตามเสาเขาด้วย ก็จะดีมากนะคะ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาจะดูดซับสารอาหารได้หลายทางนะคะ จากรากที่อยู่ในกระถาง รวมทั้ง รากอากาศที่ไต่อยู่กับเสาตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ ก็ดูโอเคนะคะ ก็ไม่แย่เนาะ นี่ไม่ได้สวยมาก แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ นี่นะคะ ถ้า ใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่แบบประเทศไทยเนี่ย คือหาซื้ออุปกรณ์แบบ จัดสวนแต่งบ้านแต่งสวนปลูกต้นไม้เนี่ยง่ายมากๆเลย ลองหาดูกันนะคะ เนี่ยจะทำให้น้องเขาแบบใบใหญ่ขึ้นนะคะ น้องเขาจะสามารถแบบไต่ขึ้นได้ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มา ทำให้ดูกันแค่นี้แหละนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย